สวัสดีค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า หัวใจเป็นอวัยวะที่บ่งบอกถึงการมีชีวิต ตราบใดที่หัวใจยังเต้น แสดงว่าเรายังมีชีวิต แต่หากเรามีภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ หนึ่งในการรักษาก็คือการใส่เครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจค่ะ การใส่เครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ เป็นหัตถการที่ฝังอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปในผนังหน้าอกใต้ผิวหนังของผู้ป่วย เพื่อช่วยแก้ไขจังหวะการเต้นของหัวใจที่เต้นช้า หรือเต้นเร็วกว่าปกติ โดยส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังหัวใจห้องที่ทำงานผิดปกติ สัญญาณไฟฟ้าจะช่วยให้หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่พอที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายและอวัยวะส่วนอื่น ๆ ได้มากเพียงพอ ผู้ป่วยที่ได้รับการใส่เครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ ในระยะ 2 สัปดาห์แรก จะได้รับคำแนะนำให้จำกัดการเคลื่อนไหวของแขนข้างที่ใส่ ห้ามยกแขนเหนือศีรษะ ทั้งนี้เพื่อป้องกันสายหลีดเคลื่อนตำแหน่ง ระยะนี้ร่างกายจะสร้างพังผืดมาห่อหุ้มมายึดเกาะสายให้แน่นแล้ว หลังจากนั้น 2 สัปดาห์ หลังใส่เครื่องผู้ป่วยสามารถขยับหรือยกแขนเหนือศีรษะได้ตามปกติ ในระยะหลังใส่เครื่อง 2 สัปดาห์ ผู้ป่วยบางรายยังไม่มั่นใจที่จะขยับหรือยกแขน เพราะกังวลว่าจะมีผลต่อเครื่องและสายหลีด โดยเฉพาะผู้ป่วยสูงอายุ การขยับแขนขาน้อยลงอาจส่งผลให้เกิดภาวะข้อไหล่ติด ภายหลังการใส่เครื่องได้ การบริหารข้อไหล่ที่ถูกต้องจึงเป็นวิธีที่สามารถป้องกันภาวะข้อไหล่ติด ในผู้ป่วยหลังใส่เครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ การบริหารข้อไหล่ทำอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาบริหารข้อไหล่ทั้งหมด 4 ท่าง่ายๆ ไปพร้อมๆกันนะคะ ท่าที่ 1 ท่ากางแขนออกด้านข้าง ให้ผู้ป่วยกางแขนออกด้านข้างระดับหัวไหล่ ค้างไว้ 10-15 วินาที ค่อยๆเพิ่มระดับการยกแขนสูง ให้รู้สึกตึงหัวไหล่ แต่ไม่เจ็บจนเกินไป ค้างไว้ 10-15 วินาที เมื่อครบแล้ว ค่อยๆลดระดับมือลงมา อยู่ในท่าเตรียม ท่ากางแขนออกด้านข้าง ให้ผู้ป่วยฝึกปฏิบัติ 5-10 ครั้ง จนกระทั่งสามารถยกแขนได้เหนือศีรษะ ท่าที่ 2 ท่ายกแขนไปด้านหน้า ให้ผู้ป่วยยกแขนไปด้านหน้าระดับหัวไหล่ ค้างไว้ 10-15 วินาที ค่อยๆเพิ่มระดับการยกแขนสูง ให้รู้สึกตึงหัวไหล่ แต่ไม่เจ็บจนเกินไป ค้างไว้ 10-15 วินาที เมื่อครบแล้ว ค่อยๆลดมือลงมา อยู่ในท่าเตรียม ท่ายกแขนไปด้านหน้า ให้ผู้ป่วยฝึกปฏิบัติ 5-10 ครั้ง จนกระทั่งสามารถยกแขนได้เหนือศีรษะ ท่าที่ 3 ท่าไต่กำแพงด้านข้าง ให้ผู้ป่วยยืนหันข้างลำตัว เข้าผนังหรือกำแพงบ้าน ยกแขนขึ้น ใช้มือไต่กำแพง ค่อยๆเพิ่มระดับ ให้รู้สึกตึงหัวไหล่ แต่ไม่เจ็บจนเกินไป ค้างไว้ 5-10 วินาที เมื่อครบแล้ว ค่อยๆลดระดับมือลงมา อยู่ในท่าเตรียม ท่าไต่กำแพงด้านข้าง ให้ผู้ป่วยทำซ้ำ 5-10 ครั้ง จนกระทั่งสามารถไต่กำแพงด้านข้างได้สูงเหนือศีรษะ ท่าที่ 4 ท่าไต่กำแพงด้านหน้า ให้ผู้ป่วยยืนหันหน้าเข้าหาผนัง หรือกำแพงบ้าน ยกมือขึ้น ใช้มือไต่กำแพง ค่อยๆเพิ่มระดับ ให้รู้สึกตึงหัวไหล่ แต่ไม่เจ็บจนเกินไป ค้างไว้ 10-15 วินาที เมื่อครบแล้ว ค่อยๆลดระดับมือลงมา อยู่ในท่าเตรียม ท่าไต่กำแพงด้านหน้า ให้ผู้ป่วยฝึกทำซ้ำ 5-10 ครั้ง จนกระทั่งสามารถไต่กำแพงด้านหน้าได้สูงเหนือศีรษะ การฝึกบริหารข้อไหล่ ผู้ป่วยสามารถฝึกปฏิบัติได้อย่างสม่ำเสมอ เช้าเย็น แต่ถ้ามีอาการปวดตึงแผลก็สามารถหยุดพักได้ค่ะ ข้อควรระมัดระวังในช่วง 3 เดือนแรก ภายหลังผ่าตัดใส่เครื่องควบคุมจังหวะการเต้นของหัวใจ ให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงใช้แขนข้างที่ผ่าตัด ทำกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ 1. การยกของหนักเกิน 5 กิโลกรัม 2. การเล่นกีฬาที่ต้องมีการเหวี่ยงแขนอย่างแรง เช่น การตีกอล์ฟหรือตีเทนนิส 3. การทำงานที่ต้องมีการเหวี่ยงแขนอย่างแรง เช่น การถางหญ้า หรือการขุดดินเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอกันแล้ว พวกเราหน่วยตรวจผู้ป่วยพิเศษศูนย์โรคหัวใจชั้น 4 โรงพยาบาลศิริราชหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับท่าน เมื่อท่านนำไปปฏิบัติเพื่อความปลอดภัย และป้องกันภาวะข้อไหล่ติดค่ะ ขอบคุณค่ะ